เดี๋ยวดูอีกหนึ่งเรื่องก่อนจะไปเรื่องที่แบบตื่นเต้นกันมากวันนี้
คน เฝ้ารูกัน เรื่องวันนี้เป็นข่าวใหญ่วันนี้
<laughs> ที่ไหนแถวแถวฉะเชิงเทราเหรอ
ฉะเชิงเทรา
สุดน่ะ
ครับ
อ่ะแต่ว่ามาดูเรื่องนี้ก่อนนะคะเรื่องของเอ่อการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะคะคนที่พูดในเรื่องนี้นะคะก็คือคุณชูศักดิ์สิรินิลแต่ว่าพูดในกรณีที่คุณนิกรจำนงไปให้สัมภาษณ์นะคะว่าเอ่อลองเสนอเป็นว่าทำประชามติชั้นครึ่งดีไหมคุณชูศักดิ์ก็บอกโอ้เอาชั้นแรกไหม
อ่า
สำคัญกว่าไหม
ชั้นแรกเนี่ยก็คือไอ้ชั้นครึ่งเนี่ยแค่ชั้นแรกไม่ผ่านไอ้ชั้นครึ่งก็ไม่ผ่านนะ
อ่า จบไม่ต้องไปครึ่งแข้งอะไรแล้วใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
อ่าคือคุณชูศักดิ์เนี่ยบอกว่าเรื่องใหญ่เนี่ยอยู่ที่ชั้นแรกที่ระบุว่าเกินกึ่งหนึ่งของผู้มีสิทธิ์อันนี้สำคัญสุดเพราะว่าถ้าไปใช้วิธีเกินกึ่งหนึ่งผู้มีสิทธิ์จะเท่ากับว่าคนไม่มาใช้สิทธิ์หรือไม่ประสงค์ลงคะแนนจะถูกนับไปด้วยว่าไม่เห็นชอบไปเท่าเอ่อเท่ากับไปค้านการทำประชามติเพราะฉะนั้นขั้นแรกเนี่ยสำคัญสุดนะคะเราถึงบอกว่าไม่ควรมีให้เอาเสียงข้างมากแบบธรรมดาเท่านั้นก็คือทางฝั่งของเพื่อไทยเนี่ยก็ยืนยันจุดนี้นะคะส่วนที่คุณนิกรพูดว่าชั้นครึ่งอันนี้เอ่อ ไม่ได้ต่างกันหรอกส่วนตัวเนี่ยเห็นว่าเนี่ยแหละสำคัญที่สุดก็คือชั้นแรกนะคะเพื่อไทยเนี่ยมุ่งมั่นมีนโยบายอยู่แล้วนะคะว่าจะทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่จะผลักดันเต็มที่แต่ว่ามากน้อยได้แค่ไหนอะไรอย่างนี้เดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีหนึ่งส่วนทันไม่ทันรัฐบาลนี้เดี๋ยวว่ากันอีกทีอย่างน้อยๆนะรัฐบาลนี้ก็คือต้องการจะทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยกระบวนการสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญจ้ะ
อ่านั่นก็คือเรื่องของรัฐธรรมนูญซึ่งประชามตินะครับยังไม่ชัดเจนนะฮะว่าตอนนี้จะทันในรัฐบาลชุดนี้หรือไม่นะครับหมายถึงการประชามติแก้ไขประชามติก่อนผ่านกฎหมายประชามติเพื่อนำไปสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับเพื่อให้เลือกตั้งนะฮะปีเจ็ดสิบแต่ดูแววแล้วทางเพื่อไทยก็เริ่มท้อๆแล้ว
ค่ะ ไม่ทัน
ว่าน่าจะไม่ทันนะฮะแต่ว่าพยายามอย่างเต็มที่เห็นบอกกันว่าอย่างนั้นนะครับ
ไม่ทัน อืม